ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรี พาเพื่อนๆชมหิมะค่ะ แถวบ้านป้าตรีหิมะลงแล้วค่ะ หนาวค่ะเพื่อนๆหนาว ไม่เห็น ต้นไม้ไม่เป็นสีเขียวแล้วนะคะ ต้นไม้มีแต่หิมะเป็นสีขาวหมดเลยค่ะ ชมวิวหิมะค่ะเพื่อนๆ วิวสวย ขาวไปหมดเลยค่ะ วิวหิมะสวยๆค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก ขาว สนามหญ้าป้าตรีค่ะ ขาวหมดแล้วค่ะ เพื่อนๆ หิมะลง แต่สวยค่ะ บรรยากาศ สวยงามมาก อากาศเย็นค่ะ ลบสองค่ะเพื่อนๆ ลบสอง สวยงาม บรรยากาศหน้าหนาวค่ะ ที่เยอรมันนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาว เอาปฏิเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากนะคะ อากาศเย็นแต่ว่า ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ แล้วหิมะก็ลงสวย วิวสวยค่ะ ปฏิเอาวิวสวยๆมาฝากนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ปฏิก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดเพื่อเป็นกำลังใจให้ปฏิด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามารับชมคลิปปฏิค่ะ สวัสดีค่ะ